อุ้ย
เอ้ย
เข็ง
ปลาเข็งอุ้ย
อุ้ยปลาเข็งหลายเลยพี่น้อง
อุ้ย พี่น้อง อุ้ยสะออนปลาเข็งเข่าลายที่จังใดเลยที่นี่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องตื่นปลาเข็ง เดี๋ยวด้วยพี่น้อง
ปลาเข็ง
อุ้ยใจเสียแน่แล้วมันสิเด็ดโดดออกไปทางนึงอุ้ยปลาเข็งคือลายแท้อุ้ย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 คือ ปื๊ดพี่น้องปลาเข็งเขา ข้างนอกก็ตกใจว่ามันปลากีเดิด ปื๊ดหาโตใส่ดู อุ้ย ปลาเข็งพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งของเราเนาะเปลี่ยนหมายพี่น้อง อันมายกยูน
สิมาลองยกไหนาเบิ่ง
ให้หน้า ให้หน้าหม่องให้หน้าอาเมียงเขาเอิ้นห้องเขบ่พี่น้อง
อืม
อาเมียงเราขุดดินกินออกไปกันมันป่ามันบ่อนยุบยับยุบยับ มันตื่นน้ำใหม่เนาะเราจะลองยกเบิ่งพี่น้องบอกให้ฟังว่าหมายใหม่พี่น้อง แต่ว่าคันบ่ได้หมายนี่ก็สิไปหมายเก่าก็สิไปหาเลาะตามซี่เก่าล่ะพี่น้องอันนี้แนวตัก สะดุ้งก็โอ้คือใหญ่แถมันสิได้บ่นี่ สองเส้นครึ่งพุ่นนะนี่ ด่างสะดุ้งสองเส้นครึ่ง นี่ครับอุปกรณ์คือเก่าล่ะพี่น้อง
เอาแต่ปลาใหญ่ <laughs>
ลองมายกเบิ่งเนาะเพราะว่าขี่มือนั่นขี่ผ่าน ที่ไปยกอันแพร่อัน มีอันนั้นมันปลามันบ่อนยำๆมันก็เลยว่าสิมาลองเบิ่ง แต่ว่าคิดว่าปลานั่นหลายเด้พี่น้อง
ปลาเข็ง
บ่ว่าอั่นปลาอันขี้เดือดปลาสลิดแหมปลาขี้เดือดมันยำๆยำๆอยู่พี่น้อง คันปลาใหญ่เขาก็คงจะดีเนาะ แต่บ่รู้เนาะพี่น้องลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิย้ายขึ้นไปเทิงอยู่บ่เดะ สิย้ายเทิงๆนี่ก็สิบ่
มันมีหม้องปลายังรก
โอ้พุ่นน่ะแต่ว่ามันบ่อนอยู่เดะล่ะเนาะบ่ถึง โอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่ด่างกับทีมงานกันครับโอเคเนาะ นี่แหละครับหม้องยก บาทแรก รู้ ไปขี้เดือดได้บ่ ใช่ล่ะ เอาเมียงล่ะ
นี่เห็นบ่
อุ้ย บอกถึงไปขี้เดือดไหม <laughs> พี่น้อง บอกถึงไปขี้เดือดไหมอีหลีเดี๋ยวดูเอ้ยได้อีหลีวะ พี่น้องไปขี้เดือดครับผม มาอยู่มันยุ่มยำยุ่มยำมันต้องไปขี้เดือดพี่น้อง อืม เราต่อไปปลาเข็งขึ้นเดี๋ยว อ้าว
อี้มาแล้ว
ปลาเข็งอีกแล้วเอาได้ตัวเดียวนี่นะ มันเข้าตัวหนึ่งอยู่นะพี่น้องคุณลองจังเทิงคุณ โอ้ยไปแต่เฮียแท้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
พี่น้องปลาเข็ง เออเอานั่นส่วนเราเลยนั่น นี่มาแล้วพี่น้องปลาเข็งน้อย มันก็บ่น้อยหรอวะปนแซ่บๆมันติดหยังมัน
คน
มันไปแต่เฮียแท้อุ้ยนั่น
พี่น้องเฮียซ้ำ
มาแล้วมันต้องเฮียพี่น้อง เป็นตะปลาลายนี่ปลาเค็งดอกว่า
เอ้ยมันดี
ดีเอาอีหยังคือขาดจังซี่
ปลาขี้เดือ
ขาดอีหยัง
ไม่ได้ขาด
เอาซุปหัวออกมามันสิออกโอ้ย ปลาขี้เดือดตัวนึงพี่น้อง
ไปทางไหนไป
เอานี่ก้อนเราก็จะไปหั่น
เอา ไปยกเลยเดียวมั้ง
เดี๋ยวมันกลับมา เดี๋ยวมันบ่อนใส่อยู่นะ
ยังไม่เข้าเลย
ว่าเขาเดี๋ยวมันกลับมา เฮ้ยบ่เขาพะนะ
โอ้ยปลาเข็งใหญ่พี่น้อง
ปื๊ดพี่น้องเคยเห็นบ่ แม่ไข่เอ้ยปลาเข็งแม่ไข่
ปลาเข็งใหญ่
ปื๊ดโตบักเอฟ ปลาเข็งแม่ไข่ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง โอ้ยกเราให้หน้ามันดิ่งสิเนาะพี่น้องเนาะ หน้ากับหน้าหยัดพี่น้องหน้าอาเมียง <laughs> เอาลองมาดูไปกี่เดือนเขาบ่
อุ้ยปลาเข็ง
เอ้ย ปลาเข็งอุ้ย
อุ้ยปลาเข็งหลายเลยพี่น้อง
อุ้ย พี่น้อง อุ้ยสะออนปลาเข็งเข่าลายที่จังใดละที่นี่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องตื่นปลาเข็ง เดี๋ยวด้วยพี่น้อง
ปลาเข็ง
อุ้ยใจเสียแน่แล้วมันจิตโดดออกไปทางนั้นอุ้ยปลาเข็งคือลายแท้อุ้ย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 คือ ปื๊ดพี่น้องปลาเข็งเขา ข้างนอกก็ตกใจว่าปลากีเดิด ปื๊ดหาโตใส่ดู อุ้ย ปลาเข็งพี่น้อง นี่ได้หาโตเลยใหญ่ไปใหญ่มาเจอจนได้พี่น้อง ที่รอคอยเบย โอ้อันมันบอลยำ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 นี่ปลาเข็งมันบอ
อืมปลาเข็ง
นึกว่าปลากีเดิดพี่น้อง
อืม
ปลาหยังล่ะนั่น
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
พี่น้อง
รุดอีกซ่า โอเค
นั่น
ก็เขาตัวเดียววะ แต่เขาเขาเป็นฝูงด้วยพี่น้อง นั่นดิ อุ้ย สองโตมันลึงแล้ว กัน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 เฮ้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  พี่น้องไปเข็งสองตัวอุ้ยแต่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 
เอาเอาเหียแล้วนะ
มันลงอยู่วะ
รู้แล้ว
ยัดลงไปได้กันจ้ะ มึงมึงจะเอาลงไปก่อนที่ยัดลงไป มันเมียนบ่เนาะยันแต่สะดุ้งขาดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพี่ ไปเข็งสองตัวโอ้ไปเข็งมากแล้วพี่น้อง เข็งเขาสองตัว อิหยัง บ่อนใส่สะดุ้งเลยบ่
ปลาบ่อน บ่อนอยู่กลางสะดุ้ง
อิหยังล่ะ เฮ้ย
นั่น
<laughs> บ่อนอีหลีก็ได้อีหลี
เกิด
เอาเอามันหัวสุบเลยนั่นน่ะ ปลาขี้เดิด
เอา
มันหัวสุบแล้วยังวะ
อย่าเพิ่ง ไปสิเดินพี่น้อง
ปลาขี้เดิด บ่อนจุ๊บบัดนึงพี่น้อง
อ่ะย้ายหม้องก็ได้
มันบ่อนจุ๊บบัดนึงก็เลยว่ามันต้องมีปลาแล้วก็เลยยกเลยปลาขี้เดิด ง่ายไม้แล้วพี่น้อง มาทางแพแล้ว ทางแพมีลำพันธ์แล้ว ทางคุณมีแต่ปลาเข็ง มาเอาปลาจอกปลาสอยมั่งแล้วนะ
อืม
ฟ้าวพี่น้องบาทแรกว่าเป็นยัง ยกข้างๆเหี้ยบังกันนะพี่น้อง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้ำคือแห้งแท้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลายอยู่อุ้ยหลายหลาย
พี่น้อง
ปลาอีหยังล่ะนั่น
เต็มเลย
ปลาบักหน้าเหรอปลาอีหยังคือหลายแท้ อุ้ยพี่น้องปลาเต็มเลย แต่ว่าติดตำขอบเต็มเลย ปลาแปงปลาบักหน้าอุ้ยปลาบักหน้าหลายหลาย อุ้ยหลุดออกตัวนึงแล้ว แต่มันก็ออกซะส่วนนะ ฮะ ได้หลายอยู่ดิได้หลายอยู่ เอากระย่างมันไปก่อน มันบ่ได้ดอกมันค่าหลังบากมันปลาหลังบากเนี่ย เอาตัวมันลงมาก่อนนะ อ่า ปลาหลังบากพี่น้อง ปลายังก็เฮือเหิน
ปลาดินไฟ
ปลาเล่นไฟ ผมมักเอิ้นปลากิเล่นไฟพี่น้องเอิ้นปลาเล่นไฟ <laughs> ทีมงานหัวเราะ
โอ้กูหัวแล้ว
<laughs> ปลาเล่นไฟพี่น้อง
อุ๊ย
เมี่ยงล่ะ
สิ
เมี่ยงล่ะ
หนึ่ง
เมี่ยงล่ะ
ปลาตัวเนาะ
โอ้ โอ้ <laughs> นึกว่าสิออก ปลาบักหน้า เขาตัวหนึ่ง ปลากุ้มไปใส่เบิดปลากุ้ม ไปน้ำขอบซี่นี่นะห้อง น้ำขอบซี่มันตรงไหนอยู่แล้วปะอุ้ยคือหลายแท้อุ้ย
เอา เอา
อุ้ย
พี่น้อง เต็มเลย
อุ้ย น้ำขอบซี่มีแต่ปลาบักหน้า จับก่อนเลยเลย
เต็มเลยพี่น้อง
จักตัวสี่ตัว นี่แต่ปลาบักหน้า มันมัน
มันเขาไม่กินหญ้าเลย
อืมมันมากินหญ้า อืม
โอ้โห
แม่นบ่ บ่บ่ถึงปลาบักหน้า
สามตัวพี่น้อง
เฮ้ย ใส่ดูมันบ่เป็นปลาบักหน้าอีกตัวนึง
ก็สวยสองตัว
สองตัวนะปลาสร้อยอีกตัวหนึ่งปลาบักหน้าพี่น้องโอ้โอเค มัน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 เลาะไปเรื่อยๆน้ำขอบซี่มันมันมัน
ปลาเบือกมาเขาเด้อ
ตายเท่านั้นเด้อ เฮ้ยปลาบักหน้าตัวหนึ่งเฮ้ย สองตัวอยู่ เอาปลาบักหน้าคืออ้วนแท้ มีแต่หญ้าได้หันในท้องมันอีหลี มันได้ไข่ได้พี่น้องมันอ้วนมัน กินหญ้ามัน
กินหญ้า
มันขึ้นมากินหญ้า
อุ้ยนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมียังไง
นั่งเดือดแล้วเอามาแต่ใส่
บ่เห็นนั่งเดือดวะ
เอามันมาแต่ใส่มันติดอยู่แล้วบ่
ติดอยู่ขอบ
เอาบ่รู้
บ่เห็นบ่เห็น
ติดไปกี่เดือดแต่บ่ฮู้จักโอเค อืม
ใส่
นี่ตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ย
พี่น้อง
เอามันคือบ่ติ่งวะ
ปลากุ้มใหญ่
ปลากุมใหญ่
ปลากุ้มใหญ่
ปลาหลังบักบ่พี่ พี่น้องได้ปลากุมใหญ่แต่มันไข่แล้วนะ ปลากุมบ่ทันได้ไข่นี่ไข่มันนี่เอื้องลืง โอ้ปลามาแล้วปลามาแล้วพี่น้อง เฮ้ย
นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นพี่น้อง
หลายเลยเดี๋ยวนี้
ย่างหลายบัดนี้
อุ้ย
อุ้ย
บ่เป็นหยังเขาหลายหลายหลุดตัวหนึ่งปล่อยไป <laughs> ขาวหางแดงไปไปแป้งเอ้ยมัน ปลาเล่นไฟไปกิเล่นไฟปลาเล่นไฟ
ใส่เดี๋ยวนี้
มันหลุดลงหันไหนปลาเล่นไฟ
สะดุ้งมันบ่ได้ปลดคือด่างเดะ
อ้าวอ้าวอุ้ยคือหลายแท้
นั่น นั่นมาเลย
ปลาอีหยังวะนะ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
เฮ้ยเป็นกลุ่มเลย อุ้ยอุ้ยตัวหนึ่งหัวสุกแล้วพี่น้อง สามตัว ปลากลุ่มตัวหนึ่ง
แต่ปลาบึกคือสิดีเนาะพี่น้อง อุ๊ย
หืม
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เอาตัวนั้นกันนะตัวนั้นกันนะ อุ้ยอุ้ยปลาคือหลายแท้มองนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตัวนี้สิหลุดแล้ว นั่น
อุ้ยมองนี่ดิบ่เป็นตาไปเลยนี่อยู่มองนี่ครับพี่น้องปลาเขาดีครับ ฮะ
อุ้ยนั่น
อุ้ย
ติดอยู่ขอบอยู่เลยพี่น้อง
เขาบ่
โอ้
บ่เขาแต่ว่าติดขอบตัวนึง
โอ้ย ได้บ่เนาะพี่น้อง
เอามาพี่มาพี่สิจัดการให้
อย่าย่างแหม
โอ้ตัวงามงาม ตัวงามงาม โอ้ พูน
โอ้ยพี่น้อง
พูน หลายคัก ปลามันมากินอ่ะอุ้ยปลาอีแป้งเอาปลาอีแป้งก็กินอันนี้บ่
ปลา ปลามันเข้ามากินหญ้า
ปลาอีแป้งนี่เป็นปลาง่าดิ
ปลาอีแป้งนี่ล่ะ ปลาอีแป้งน้อย
สามตัว
ทันได้ใหญ่
มีแต่ปลาอีแป้งล้วนๆเลยสามตัว ที่จริงมันต้องปลาบักหน้าเนาะ
หือ
ฮึฮึ
หือ ปลาสร้อยพี่น้อง ปลาสร้อย
ปลาสร้อยหนึ่งตัวมันแต่เก่ามันเข้าเป็นฝูงอะนะ แดดมากแล้วนี่มัน
อุ๊ย
อุ้ย
อู้พี่น้อง โอ้ยปลาบักง่าใหญ่ บ่ได้เลยวะ
โดดอย่างโดดเลยปลาหน้าหรือปลาอย่างว่าเป็นปลากุ้ง
ปลาปลาบักหน้าปลาบักหน้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำ ตัวใหญ่ๆได้โซ่นี่เนาะ ฮึ
อืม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 
ฮึ ฮึฮึ
เขาอยู่เว้ย
ปลาสร้อยใหญ่
ปลาสร้อยใหญ่หนึ่งตัวมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นครับ ปลาสร้อยหนึ่งตัว
แดดร้อนแล้ว พายุออกไปแล้วบ่ฮึ
เฮ้ย
เฮ้ยปลากระแยง
เอามันหยังล่ะคือบ่อนอยู่ใกล้ๆนึง
โอ้ยปลา ปลาใหญ่อยู่โอ้ยอยู่ข้างนอกพร้อม
เอาพี่พี่เอาหน้าตักมาพี่ เตรียมตัวเตรียมตัวรุดปลากระแยงรุด
โอ้ยหลุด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 
ปลากระแยงพี่น้อง ปลากระแยง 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 ปลากระแยงเมียใคร
เฮ้ย ว่าหลุดนะ
โอ้บ่หลุดออกมั้งพี่น้องเดี๋ยวปลดปลากระแยงกันเด้อพี่น้อง แดดร้อนแต่ว่าปลาเขาดีคัก
อุ้ย
อุ้ย
ออกอีกแล้ว
บ่มันมีหรอกมั้ง
โอ้ ยออกอีกแล้วพี่น้อง โอ้
ออกอีกแล้วตัวหนึ่งไปใหญ่มองใหญ่มองฮ้อนฮ้อน
โอ้ ยายมองยายมองก่อนครับ ฮ้อน ไป
แดดแล้วพี่น้อง ปูน มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว ปลาบางนั่นมากินหญ้าพี่น้อง
โอ้ยอยู่ข้างนอกแต่เหี่ย
เอาส่วนเอาก็ได้เอาต้งเอาไหม มันสิเหี่ยมสิเหี่ยต้งเอาไหม นั่น
โอ้
<laughs> เหี่ยจนได้ ครับพี่น้องเอาเบิ่งผลงาน มาหอดเฮียนยายเฒ่าแล้วเอาเบิ่งผลงาน ผลงานยกสะดุ้ง แต่ว่าตอนยกอยู่อันนั้นได้ปลาเข็งหลายหลายได้ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิรู้ว่า ปลาเข็งมันหลายแต่หม้องยกมันบ่ค่อยมีพี่น้อง ปลาเข็งมันหลายหลายแต่หม้องยกมันบ่ค่อยนั่นอยู่หน้าดอก
แมวเป่าก็ซนซ่านซนซ่านแมวเป่าก็ได้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งปลาเข็งคุณ ปลาเข็งแม่ไข่ คุณไข่เต็มท้องป่อง แมวก็อยากกินเพราะแมวเอาปลาเข็งมันหาหกตัวไปใส่หมด
<laughs> แมว แมวท่ากินปลา
ปลาเข็ง ปลาเข็งคุณนะพี่น้องเบิ่งปลาเข็ง ปลากุมปลากระแยงเลยตัวเดียวแมวก็มาสลอถ้ากินเอาตัว
ไม่เขานี่ไม่แย่ซื้อหมู่บ้านบ่บ่ได้เห็น
เอาตัวใดละให้มันกิน เอาอันนี้เอา
บ่ แม่มันกินหลาย
<laughs> โอเค ขอบคุณหลายครับพี่น้องคนที่เบิ่งกันจบเนาะ
นี่มาทราบ เลขรถก็ซื้อมาไม่จอดอยู่นั่นสี่แปดสี่
โอ้โอเค
ไม่ใช่ซื้อน้ำอยู่ที่สอนบ้านเจ้าสองใบ
มีคนเข้าไปขายบ่ โอ้
ก็บันแค่บรรดูนี่เดี๋ยวผู้หนึ่งว่าแม่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งเบิ่งแมวมันกิน หนึ่งสี่ศูนย์เดี๋ยวเขาเบิ่งให้
อันนี้